ล่าสุดน้ำท่วมแล้วจ้า ตกแป๊บเดียวเองท่วมค่ะท่วม ไหลมาจากทางไหนบ้างก็ไม่รู้ นี่เลย ดีนะตรงที่ช้างอยู่มันสูงไม่งั้นก็คงจะท่วม ท่วมจนไหลจะข้ามถนนละ ท่อระบายน้ำตันไหมเอ่ย ตกแรงเกิน ตกแบบ เมื่อช้างมัวดิน หญ้าช้างก็ไม่ได้ตัด ช้างจะกินอะไรเอ่ยทีเนี้ย น้ำก็ท่วมช้างก็ไม่มีหญ้ากิน เออ ขยะลอยมาเต็มเลย เมื่อไหร่จะหยุดสักทีหิวข้าวแล้วไม่มีอะไรกินข้าวเลยอ่ะฝนตก ตกแรงมาก ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแม่ๆพ่อๆพี่ๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ